หอการค้าไทยแนะผุดโครงการประชาชนจ่ายร้อยรัฐให้ร้อยที่ไม่ใช่คนละครึ่ง ประธานหอการค้าไทยรับเห็นด้วยแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตกลุ่มเปราะบางเป็นเงินสดพร้อมเสนอโครงการคูณสองประชาชนจ่ายร้อยรัฐให้ร้อยย้ำไม่ใช่คนละครึ่งแนะออกมาตรการภาษีจูงใจกลุ่มกำลังซื้อสูงหวังดึงเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนายสนั่นอังอุบลกุลประธานหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะว่าควรจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นโดยแบ่งเป็นสามส่วนคือกลุ่มเปราะบางที่ต้องมอบเงินให้ทันทีเป็นเงินสดส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ยังพอมีกำลังซื้อโดยมีการเสนอโครงการคูณสองซึ่งไม่ใช่โครงการคนละครึ่งเพราะหากคนกลุ่มนี้ใช้เงินหนึ่งร้อยบาทในการซื้อของจะได้เงินอีกหนึ่งร้อยบาทจากรัฐบาลในการสนับสนุนและกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงจะสามารถออกมาตรการดึงเงินจากกลุ่มนี้ออกมามากที่สุดได้อย่างไรและการจับจ่ายใช้สอยผ่านมาตรการภาษีอื่นๆซึ่งจะสามารถนำเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วขณะเดียวกันก็มีมาตรการช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายอาทิการลดค่าค่าไฟค่าน้ำมันและตรึงราคาสินค้าที่จำเป็นโดยภาคเอกชนจะช่วยกันดูว่าส่วนใดสามารถตรึงราคาได้และต้องมีมาตรการช่วยเหลือลดอัตราดอกเบี้ยให้กับประชาชนที่เป็นลูกหนี้นอกจากนี้ยังอยากช่วยเหลือกลุ่ม เอส เอ็ม อี เรื่องสินค้าราคาถูกที่เข้ามาตีตลาดในประเทศที่จะต้องจำกัดการนำเข้าโดยไม่ใช่การกีดกันทางการค้าแต่เพื่อเป็นการสร้างความทำรวมไปถึงเป็นการดึงเทคโนโลยีด้านอุตสาหกรรมเข้ามาในประเทศให้เร็วที่สุดเพื่อสามารถสร้างกลยุทธ์ด้านการวางแผนในระยะยาวให้กับประเทศซึ่งนายกรัฐมนตรีและคณะได้ตอบรับเป็นอย่างดีและแสดงถึงความตั้งใจที่จะเข้ามาทำงานจับมือกับภาคเอกชนสร้างความเชื่อมั่นวางแผนร่วมกันทำให้เศรษฐกิจเติบโตไปได้ขณะที่นายยนต์โภคทรัพย์รองประธานสภาหอการค้าไทยระบุว่ารัฐบาลและภาคเอกชนไม่สามารถแบ่งแยกกอกันได้และร่วมกันสร้างความมั่นใจเรื่องเศรษฐกิจทั้งด้านการปรับหนี้ซึ่งนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีแผนรองรับเรียบร้อยแล้วและสิ่งสำคัญที่สุดคือยกระดับ เอส เอ็ม อี ให้มีความแข็งแรงซึ่งเอกชนและรัฐบาลมีเป้าหมายสำคัญอย่างโครงการด้านการท่องเที่ยวที่ยังต้องการเรื่องของความชัดเจนในทุกส่วนและจะมีการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในประเทศได้อย่างไรนอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญเรื่องพลังงานสีเขียวที่รัฐบาลจะต้องทำให้ชัดเจนในปี สองพันสามสิบ ซึ่งปัจจุบันมีความห่างไกลรัฐบาลจึงต้องทำให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันนายกฤษณวจีไกรลาศเลขาธิการหอการค้าประเทศไทยระบุว่านายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการทำงานระวมกับคนรุ่นใหม่โดยหอการค้ามีกลุ่ม วาย อี ซี หรือกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่กว่า เจ็ดพัน คนที่จะช่วยขับเคลื่อนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ขยายผลไปยังต่างประเทศยกระดับเมืองต่างๆให้มีความเข้มแข็งมีรายได้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นนายสนั่นปฏิเสธคำถามถึงความชัดเจนในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยขอให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ชี้แจงในรายละเอียดหลังจากการหารือกับสภาอุตสาหกรรมและสมาคมธนาคารเนื่องจากจะเป็นข้อสรุปที่ดีที่สุดแต่ที่มีความคิดเห็นตรงกันคือรัฐบาลต้องประชาสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศเพื่อให้ประชาชนทราบถึงแนวทางการบริหารประเทศของนายกรัฐมนตรี เมื่อถามว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในกลุ่มเปราะบางเป็นเงินสดก่อนนายสนั่นระบุว่าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เมื่อถามต่อว่าในปีงบประมาณต่อไปหากแจกเป็นเงินสดอีก สามสิบ ล้านคนเห็นด้วยหรือไม่นายสนั่นกล่าวว่าวันนี้ไม่มีการพูดคุยว่าอีก สามสิบ ล้านคนจะเป็นรูปแบบใดแต่เห็นว่าอีกสองกลุ่มที่เหลือจะต้องได้รับการกระตุ้นด้วย